ครับ มาดู Suzuki Swift นะครับ ปี 2012 นะครับ ดูเกจกันก่อนนะ เกจด้านชักชั่นอยู่ประมาณ 28 นะครับ high side อยู่ประมาณ 160 กว่านะ 160 170 นะครับ อุณหภูมิในห้องโดยสารนะครับ 38 นะครับ นี่ท่อมาดูท่อนะครับ เย็นฉ่ำนะครับ อันนี้เปลี่ยนท่อแอร์ให้ใหม่นะครับ เป็นแบบ หัว O-ring นะฮะ ง่ายต่อช่างในการซ่อมบำรุงนะครับ อันนี้ เข้าร้านไหนก็มีนะ โอเคครับ ง่ายต่อการ service มาดู รอบคันกันนะครับ อันนี้ก็ เย็นหนาวเลยครับด้านใน ฝ้าขึ้น5 บานเลยนะครับ 6 บานเลยนะ ด้านหน้าก็ขึ้นหลังก็ขึ้น นะสวิฟปี 2012 นะครับ โอเค นี่นะ ขึ้นหมดเลย อันนี้ฝนก็ตกอยู่นะครับวันนี้ คันนี้ทำการเปลี่ยนตู้แอร์นะครับ แล้วก็คอมเพรสเซอร์ เปลี่ยนวาล์ว เปลี่ยนไส้กรองไดเออร์ล้างระบบแผงนะครับคันนี้ แล้วก็เปลี่ยนท่อแอร์สายใหญ่นะครับ อาการตอนมาคอมเพรสเซอร์ไม่มีกำลังอัดนะครับ แล้วก็ตู้ก็สภาพไม่ดีก็เลยแนะนำลูกค้าเปลี่ยนนะฮะ ยังไงก็รื้อมาแล้วนะ ทำทีนี้ก็ใช้ยาวๆนะครับ คอมก็เปลี่ยนใหม่เรียบร้อยครับผม ตัดต่อนะครับ แอร์เย็นนะครับ โอเคนะครับ นิ่งอยู่ประมาณนี้นะ high ไม่เกิน200สบายนะครับ เพราะว่า ท่อด้านนี้ เป็นท่อร้อนนะครับ สายกลางด้าน discharge นะ ถ้าต่ำได้ก็200โอเคครับ เย็นฉ่ำแน่นอนครับผม ประมาณนี้นะครับ 4.3 เย็นตัดต่อโอเคครับผม ฝากร้านหนุ่มออโต้แอร์ด้วยนะครับ ตรงข้ามโรงเรียน ลาดปลาเค้าพิทยาคมครับ โอเค